สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ สำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมาชม งานแก้ขลุ่ย แก้เสียงขลุ่ยไม้ชิงชันเสียงสากลคีย์ B flat ครับสำหรับเรานี้นะครับลูกค้าไปเช็คเสียงเป็นค่าความถี่นะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้เช็คไม่ได้เทียบเสียงขนาดนั้นนะครับ จนละเอียดถึงเป็นค่าความถี่ขนาดนั้นนะครับ ปกติก็ จะเทียบเสียงคีย์แล้วก็ตามบันไดเสียงนะครับ เสียงคู่ 8 เสียงคู่ควง ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือขลุ่ยเราเนี้ยลูกค้าเช็คจากเครื่องวัดความถี่แล้วเนี่ย เสียงสูงตั้งแต่ซอนเป็นต้นไปเนี่ย มันจะต่ำคือมันจะ drop ลงอย่างเงี้ยครับ คือค่ามันที่ได้ก็จะไปจากค่ามาตรฐานของเขาที่กำหนดไว้ 10 บ้าง 15 บ้างอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ และทีนี้ก็ ในเบื้องต้นลูกค้าบอกให้แก้นะครับ แก้ตามลูกค้า ตั้งแต่รูซอนเนี่ยเป็นต้นไปให้ขยายรูให้โตขึ้นนะครับ แต่พอผมมาเทียบจากความเป็นจริงแล้วเราก็ควรจะขยายตั้งแต่ฟาเป็นต้นไปเลยนะครับ คู่นี้ฟาเรนี่ขยายตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปแล้วก็ เราจะขยายตามรอยปากกา ตรงนี้ เห็นไหมครับ นะครับดำๆนะฮะ คือผมจะขยายออกมาให้เทียบตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดก็จะทำสเกลไว้นะครับ คือขยายเสียง ที่ 2 ขึ้นไป เสียงหนึ่งมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ตอนนี้ผม แก้ไขอยู่ประมาณแค่ 2 รูนะครับ ลองฟังเสียงดูก่อน อันนี้คือเสียงของเขาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวนี้ tuner นะครับ ตั้งเป็น 440 เราก็ดูจากจุดตรงนี้แล้วกันเป็นแกนกลางนะครับตัวกลางนะครับ B flat นะ ค่อนข้างตรงนะฮะเรามาดูเสียงสูงกันบ้าง ค่อนข้างจะสูงด้วยซ้ำนะครับ จะมีตัวนี้ที่ต่ำลงไปนิดนึงเห็นไหมครับ ถ้าตรงอาจจะเป็นแบบนี้เป็นเสียง G นะครับ อันอื่นตรงหมดนะฮะมีลาตัวเดียวที่ต่ำไปนิดนึงประมาณ 10% นะครับโดยประมาณนี้ นะโดยเสียงอื่นก็โดยสมบูรณ์ ก็นิดเดียวนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะแก้ ไปตามนี้วิธีแก้ก็มีวิธีเดียวนะครับก็คือ ใช้ตะไบ นะครับท้องปริง แยงอย่างเดียว นะครับ ก็คือตอนนี้จะไปเจาะใหม่ก็ มันไม่ได้แล้วมันขยายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขยับตัวนี้ออกก่อน tuner นะครับ440ก็เป็น tuner ใช้เทียบเสียงทั่วไปนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับแต่ทำให้ดูที่นี่ทั้งหมดก็คงไม่ทันนะครับ แก้ได้นะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงก็แก้ได้ ก็ ต้องทำข้อตกลงกันก่อนว่า กรณีมันเสีย นะครับเพราะตามปกติ ผมก็ ใช้แบบนั้นนะแบบเดิมๆประมาณนั้นนะครับไม่ได้เอาไปวัดใช้เล่นอย่างเดียวนะครับแต่ในเมื่อลูกค้าเอาไปวัดไปเทียบเราก็ต้อง เคารพการตัดสินใจของลูกค้าด้วยนะครับ ก็จัดให้ได้ช้าหน่อย เดี๋ยวไม่เกิน7วันก็น่าจะจัดส่งไปได้แล้วครับแล้วเดี๋ยวผมทำรีวิวให้ได้รับชมกันอีกที เนี่ยเราก็ต้องค่อยๆแยงกันอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับ นี่ขยายรูค่อยทำนะครับ เดี๋ยว เกิดมัน ชำรุดขึ้นมาแล้วยุ่ง ค่อยๆทำไปนะครับ แต่งไปเทียบไปแต่งไปเทียบไปนะครับ ก็เป็นวิธีเดียวครับที่จะขยายโดย แบบการที่จะไม่ต้องทำใหม่นะฮะ ก็ใช้วิธีนี้ไปก่อน เพราะว่าอันนี้เรียกว่าแต่งเฉพาะตัวก็ได้ครับเฉพาะโน้ต เป็นตัวตัวไปเลยนะครับ ส่วนท่านใดมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะครับอันนี้ผมทำตามลูกค้าด้วยซ้ำนะครับ คือถ้าเป็นผมผมก็ใช้ไปเลยประมาณนั้น ฟังไม่ค่อยออกแล้วนะครับเพราะเวลาเราเล่นเราไม่ได้เทียบนะครับ โดยปกติผมเล่นนะคือเพี้ยนสูงนะมันจะเล่นยากกว่าเพี้ยนต่ำ นะ เพี้ยนต่ำเนี่ย ต่ำไป 10% 15% สบาย ก็ยังเล่นกันไปได้ แต่เพี้ยนสูงนี่มันฟังออกชัดเลย แต่ว่าท่านอื่นเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมถ้าเพี้ยนสูงเนี่ย มันฟังชัดเจนเลย มันเล่นยากนะฮะ เวลาเราเล่นเสียงสูงเนี่ยมันจะเกินดนตรีไปแล้วฟังไม่เพราะ ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้น เราแก้กันประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าแก้เสร็จยังไง เดี๋ยวลงรีวิวให้ท่านได้รับชมเป็นเพลงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับ พามาชมการแก้ไขเสียงขลุ่ยจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ สวัสดีครับ